โอ้โห ไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่ออีกแล้วครับกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้หน้าช่องครับ ก่อนอื่นเลยก็ขอสวัสดีและขอแสดงความยินดีกับ FC ที่ติดตามผมไม่ว่าจะหน้าช่องหรือหลังบ้านครับในครอบครัวชัวร์จัดขอการันตีไว้เลยครับโอ้เมื่อวานนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับแฟนๆ FC ของผมไว้ด้วยนะครับถ้าใครไม่อยากพลาดโอกาสดีๆแบบนี้ครับอย่าลืมกดติดตามที่ใต้โปรไฟล์มีรายละเอียดครับสกิดเข้าไปดูในชมรมกลมกล่อมมากกว่านี้ บอกไว้เลยว่าคึกคืนและตื่นเต้นครับ วันนี้ผมก็มีมาจัดมาคัดให้อีกเช่นเคยครับให้เพื่อนๆพี่ๆไปคัดไปแยกไปเน้นยังไงก็เห็นกำไรอย่างแน่นอนถ้าไม่อยากพลาดโอกาสแบบนี้ครับขึ้นรถตามมาได้อีกเลยครับวันนี้ผมก็มีมาจัดและคัดให้อีกเช่นเคยอยากรู้ไปลุยกันเลยครับงั้นเราไปลุยกันที่คู่แรกเลยครับระหว่างอาดัววันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดสนามต้อนรับเจอกับกาสฮอปเปอร์ครับคู่นี้ก็ถือว่าเป็นคู่ครับคู่แค้นเป็นนัดล้างตากันอีกแล้วครับวันนี้ต้องซัดให้รู้ดำรู้แดงกันไปเลยครับว่าใครจะเป็นผู้ชนะว่าใครจะเป็นผู้เด็ดขาดครับส่วนนัดเมื่อกี้รอบที่ผ่านมากาสฮอปเปอร์ก็เจอชัยมาอีกแล้วครับคู่นี้มาตอกย้ำความเด็ดขาดให้อีกครั้งครับไปดูฟอร์มก่อนลงเล่นสนามของทางด้านทีมเจ้าบ้านเจ้าถิ่นกันเลยครับอารัววันนี้น่าจะขาดคุณภาพในทีมไงครับความมั่นอกมั่นใจวันนี้กับการที่เล่นในบ้านไม่มีประสิทธิภาพใดๆไม่มีแรงจูงใจใดๆที่จะเอาชนะกาสฮอปเปอร์ได้เลยครับเพราะว่าอย่างกองหลังอย่างลินุสโอเบเซอร์และ กองกลางอย่างไอเซอร์อาริอูครับสองผู้เล่นหลักๆวันนี้ขาดไปแล้วครับไม่สามารถลงช่วยทีมได้ในค่ำคืนนี้ครับโอ้โหก็ถือว่าเป็นอาการที่สาหัสเป็นปัญหาที่ใหญ่พอสมควรครับส่วนทางด้านทีมเยือนของเรากุมชัยชนะมาอย่างเต็ม 100% ครับไม่ว่าขุมกำลังของค่ำคืนนี้มาตรฐานของทีมฟอร์มของทีมแรงจูงใจในค่ำคืนนี้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียวครับจากกระแสวงในไหลมองว่าทางกาสฮอปเปอร์น่าจะเจอชัยอีกแล้วครับสำหรับในค่ำคืนนี้ยังไงก็ขอให้เลือกเชียร์ทางฝั่งทีมเยือนครับของค่ำคืนนี้สบายใจที่สุดครับอย่างกาสฮอปเปอร์เจอชัยอีกแล้วครับ ไปนี่คู่ที่น่าสนใจที่ผมได้หยิบยกมาฝากให้ในค่ำคืนนี้ครับระหว่างแชมป์โลกโรเวอร์ครับวันนี้จะเปิดถิ่นฐานเปิดสนามต้อนรับเจอกับกัสเวย์ยูไนเต็ดครับก็ถือว่าฟอร์มของเขาต่างกันอย่างมากครับโอ้โหเหมือนฟ้ากับเหวกันเลยทีเดียวครับไปดูฟอร์มก่อนลงสนามของทางด้านทีมเจ้าถิ่นครับถือว่าอลังการงานสร้างมากผลงานของเขาก็ถือว่าเป็นกอบเป็นกำทำผลงานได้อย่างเหนือชั้นครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาชนะอย่างเดียวครับและ5แมตช์หลังสุดที่ผ่านมาก็ถือว่าซัดประตูรวมๆไปแล้ว13ประตูโอ้โหวันนี้ถือว่ากลุ่มความมั่นใจครับกอบความได้เปรียบในหลายๆมุมไม่ว่าศักยภาพของทีมมาตรฐานของทีมวันนี้มีโอกาสทำประตูในบ้านของตัวเองได้อย่างไม่กดดันเลยครับวันนี้เลยขอให้เลือกเชียร์แชมป์ร็อกโลเวอร์เจอชัยอีกแล้วครับส่วนทางหน้าทีมเยือนอย่างกัสเวย์ยูไนเต็ดวันนี้อาการสาหัสอย่างมากครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาขาดความมั่นอกมั่นใจครับโอ้ผลงานของเขาโคตรจะย่ำแย่ครับ แพ้มาแล้ว4เกมติดๆครับวันนี้ไม่ต้องคิดมากเลยกับการที่จะเป็นผู้แพ้ก่อนที่จะลงสนามของค่ำคืนนี้ครับจากกระแสวงในไหลมองว่าทางฝั่งทีมเจ้าบ้านครับยังไงก็เหนือชั้นอย่างมากครับพูดง่ายๆขอการันตีแบบง่ายๆครับวันนี้เจอทีเด็ดอีกแล้วครับ เป็นอีกคู่ที่น่าสนใจและน่าเลือกเชียร์สำหรับค่ำคืนนี้ครับระหว่างกาลาตาสลายครับวันนี้จะเปิดบ้านเปิดถิ่นฐานต้อนรับเจอกับอิสตันบูลครับไปดูฟอร์มก่อนลงสนามของทางด้านทีมเจ้าบ้านก็โอ้โหผลงานอลังการอย่างมากครับการผลิตสกอร์ของเขาก็ถือว่าโคตรจะสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับ5เกมหลังสุดที่ผ่านมาผลิตสกอร์ได้อย่างเป็นกอบเป็นกำทำผลงานได้อย่างต่อเนื่องครับแล้ววันนี้ยังกลุ่มความหนาแน่นครับกลุ่มความมั่นใจในหลายมุมศักยภาพของทีมมาตรฐานของทีมฟอร์มการเล่นถือว่ากินขาดอย่างมากครับโคตรจะเหนือชั้นและขั้นเทพเลยทีเดียวครับไปดูฟอร์มก่อนลงสนามของทางด้านทีมเยือนครับอย่างอิสตันบูลวันนี้น่าจะบูไม่ออกครับเพราะผลงานของเขาก็ถือว่าโคตรจะย่ำแย่แพ้ตลอดกาลครับผลงานของเขาไม่น่าเป็นกอบเป็นกำไม่น่าทำผลงานให้เชื่อใจได้อีกเลยครับโอ้แล้วมาเจอกับทีมแข็งทีมหยาบของค่ำคืนนี้บอกไว้เลยว่าเป็นผู้แพ้ยังไม่ทันได้ลงสนามครับพระเอกของค่ำคืนนี้น่าจะเป็นเจ้าบ้านอย่างแน่นอนครับจากแสวงในไหลมองว่าทางอิสตันบูลครับวันนี้เป็นรองกันอย่างมากครับวันนี้ได้ลุ้นกันแน่ๆครับสำหรับทีมเจ้าบ้านครับ2เม็ดเป็นอย่างต่ำครับวันนี้ต้องบอกว่า สุดจัดประหลัดบอกอีกแล้วครับเชื่อก็จัดขัดใจก็สวนได้เลยครับแต่ใครสวนของผมมือแตกอีกแน่นอนครับวันนี้น่าจะอิ่มแป้เหมือนแม่ป้อนครับ3คู่ก็จบไปแล้วครับหากใครอยากได้มากกว่านี้ได้โปรไฟล์มีรายละเอียดครับสกิดเข้าไปดูผลงานของผมได้เลยครับวันนี้ก็ขอให้เป็นวันที่ดีของพี่ๆเพื่อนๆทุกๆคนครับก่อนจากกันวันนี้ขอให้สนุกไปกับผลงานที่ผมได้จัดวางไว้ด้วยนะครับขอให้มันหมานคือเก่าเด้อสวัสดีครับ